เขื่อนเจ้าพระยาเป็นปัญหาที่สำคัญและไม่สามารถเลือกเฉลี่ยได้ การระบายน้ำที่มากถึง 2,700 ลบม.ต่อวินาทีได้ทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมในพื้นที่หลายอำเภอและมีผลกระทบต่อชีวิตและความมั่นคงของชาวบ้านในพื้นที่นี้ วันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 สถานการณ์น้ำท่วมได้เกิดขึ้นในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาทำให้มีน้ำท่วมในพื้นที่ 4 อำเภอคืออำเภอมโนรม อำเภอเมืองชัยนาท อำเภอวัดสิงห์และอำเภอสรรพยาซึ่งมีผู้ประสบอุทกภัยมากกว่า 4,365 ครัวเรือน สถานการณ์น้ำท่วมนี้ได้เริ่มเกิดขึ้นเมื่อสถานีวัดน้ำ 4 2 อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์รายงานว่ามีปริมาณน้ำไหลผ่านอยู่ที่ 2,993 ลมต่อวินาทีส่วนสถานี 4 13 ที่ตั้งอยู่ในอำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทรายงานว่ามีปริมาณน้ำด้านเหนือเขื่อนอยู่ที่ 17.08 เมตรต่อรอบที่นั่งและมีปริมาณน้ำทางด้านท้ายเขื่อนอยู่ที่ 16.31 เมตรต่อรอบที่นั่งซึ่งห่างจากตลิ่งเพียง 3 เซนติเมตร การระบายน้ำเพิ่มขึ้นเป็น 2,700 ลบม.ต่อวินาทีได้ทำให้สถานการณ์น้ำท่วมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาทำให้น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเอ่อล้นมายังแนวกระสอบทรายทะลักที่ด้านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาทำให้มีน้ำท่วมในพื้นที่ 3 ตำบลคือตำบลตลุก ตำบลาดอาสาและตำบลโพนางดำออกซึ่งมีชาวบ้านต้องเร่งอพยพขึ้นมาอาศัยยังที่พักชั่วคราวตามถนนสายคันคลองมหาราช ในพื้นที่ตำบลาดอาสาชาวบ้านต้องเตรียมการอพยพไว้ทันเพราะน้ำท่วมได้ถึงระดับสูงกว่า 60 เซนติเมตรโรงเรียนโพประสิทธิ์ต้องปิดทำการสอนเรียนเพราะถูกน้ำท่วมซึ่งเป็นการปิดเรียนเพียง1สัปดาห์เท่านั้นทำให้เด็กไม่สามารถไปเรียนได้ซึ่งทางเทศบาลตำบลหาดอาสาได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของกระแสไฟฟ้าน้ำประปาและห้องสุขาเคลื่อนที่ไว้ให้ประชาชนใช้งาน นายสมชายแก้วศรีนวลชาวบ้านในพื้นที่น้ำท่วมได้เผยว่ามีน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาได้ล้นแนวกระสอบทรายเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้านระดับน้ำเข้าท่วมอย่างรวดเร็วทำให้บางรายไม่ทันเก็บของตอนนี้ตนและครอบครัวได้อพยพขึ้นมาอาศัยยังบริเวณถนนสายคันคลองมหาราชแล้วและได้ทำการซ่อมเรือเพื่อไว้ใช้เข้าออกบ้าน นางชัญญาสุภาวิตานายกเทศมนตรีตำบลาดอาสาได้เผยว่าพื้นที่ตำบลาดอาสาได้ถูกน้ำท่วมทั้งหมด 7 หมู่บ้านชาวบ้านประมาณ 1,900 ครัวเรือนได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมและทางเทศบาลได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของกระแสไฟฟ้าน้ำประปาและห้องสุขาเคลื่อนที่ไว้ให้ประชาชนใช้งาน น้ำท่วมที่สูงนี้ได้ทำให้น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเอ่อล้นมายังแนวคอสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่ตำบลโพนางดำออกทำให้เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงชนบทต้องเร่งนำหินคลุกและรถจักรเข้ามาทำการเสริมความสูงให้กับถนนที่ถูกน้ำท่วมเพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถสัญจรได้ การจัดการน้ำที่เป็นอย่างเหมาะสมและสอดคล้องกับสถานการณ์น้ำฝนและน้ำถ้าเป็นสิ่งสำคัญซึ่งการระบายน้ำเพิ่มขึ้นเป็น 2,700 ลบม.ต่อวินาทีนี้มีผลกระทบต่อชีวิตและความมั่นคงของชาวบ้านในพื้นที่นี้ทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมและมีผลกระทบต่อชีวิตและความมั่นคงของชาวบ้านในพื้นที่นี้ แต่นี่เป็นสิ่งที่มีความเป็นไปได้และมีความเป็นจริงคือการจัดการน้ำที่เป็นอย่างเหมาะสมและสอดคล้องกับสถานการณ์น้ำฝนและน้ำถ้าทำให้สถานการณ์น้ำท่วมไม่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงและชาวบ้านจะได้มีความมั่นคงในชีวิตของตนเอง คุณคิดยังไงกับการจัดการน้ำในปัจจุบัน คิดว่ามีวิธีใดที่สามารถป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจากน้ำท่วมได้อย่างเหมาะสมหรือไม่ มีความคิดเห็นอะไรไหมที่สามารถช่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจากน้ำท่วมในปัจจุบัน ช่วยแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในการแสดงความคิดเห็นได้เลยนะ